สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูเกี่ยวกับเรื่องของลายมือบอกอะไรได้บ้างนะครับ โดยพื้นฐานแล้วนะ ศาสตร์ทางลายมือที่เราสามารถดูได้เนี่ย ก็จะเป็นเรื่องนะครับที่เกี่ยวกับเจ้าของมือเป็นหลัก อันดับแรกที่สามารถดูได้เลยก็คือลักษณะนิสัยใจคอนะครับ อุปนิสัยที่เราพบเจอบ่อยๆ หรือ ลักษณะเด่นของเจ้าของมือนี้ ซึ่ง มันเป็นพื้นฐานที่จะบ่งบอกได้ว่าอนาคตเขามีโอกาสที่จะพัฒนาก้าวหน้าร่ำรวยได้ไหม ส่วนหนึ่งอยู่กับบุคลิกลักษณะนิสัยนี้ด้วยนะครับ ในจุดที่สองก็คือเรื่องของการเงินนะครับ การเงินตรงนี้เราสามารถดูได้เกี่ยวกับเรื่องของการลงทุน หนี้สินที่ดินมรดกต่างๆนะครับ ซึ่งในแง่มุมของการลงทุนเนี่ยเราก็จะเน้นดูที่เส้นวาสนานะครับ ถ้าหากเส้นวาสนาเราดีในช่วงอายุนั้นๆที่ไปถึงนะ ไม่ว่าจะเป็นการลงทุนหรือว่า